มา หลายหลายหลากรุ่นทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกแรกรุ่นนะครับ มาร่วมกันกิจกรรมในวันนี้มาตั้งแต่ระดับผอนะครับ ยันนักเรียน
เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
ตัวกันเอง
กันยายนเป็นวัน ต่อต้านคอร์รัปชันของของ
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับมาหน่อยครับท่านประธานเรา มันต้องอย่างนี้ อ่ามันจะได้
วิดีโอด้วยนะวิดีโออ่ะ
จับมันระยะ แล้วได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอนุรักษ์จักรยานเก่านะมีไฟนะครับ
อะไรนะอุ้มว่าอะไรนะเมื่อกี้
หน้าหนึ่งเลยอ่ะ
หนังสือพิมพ์เล็ก
โอ้แต่เบรกก็รักษาดีมากเลยนะเนี่ย เบรกก็รักษาดีมาก
ปั่นอยู่ที่อย่างเงี้ย เนี่ยผมไม่ได้ไปไหนผมปั่นอยู่อย่างเงี้ย
แค่นี้ก็ได้กำลังแล้ว
ถ้าจะให้ช้าก็ไปพูด
ปั่นครับอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เราก็ช่วย
เพราะกลุ่มนี้แก่ไม่เอานี่จักรยานคันนึงเป็นแสนเลยนะเดี๋ยวนี้ท่านอายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดครับ
อ๋อสิบเจ็ดมันแบบรู้มาเนี่ยล้อเนี่ยคันนึงเป็นแสนแสน
แปดผมก็เจ็ดขวบแล้ว นักธุรกิจหนุ่มวันนี้ชมรมธุรกิจหนุ่มมากันหลากหลายทีเดียวมา
เรียนเชิญท่านค่ะตั้งขบวนเลยค่ะ
ท่านกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคอร์รัปชันของภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ไม่ทำนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านรณรงค์ทั้งกำลังกายทั้งร่างกายและจิตใจโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีขอชมเชยทุกภาคที่จริงกราบขออภัยอย่างสูงนะครับเรียนเชิญผมเก้านาฬิกาผมรอแต่เช้ามืดแล้วนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี ลด การใช้พลังงานซึ่งขณะนี้ถ้าท่านดูในประเทศต่างๆแล้ว ประเทศไทยนี้มีพลังงานเหลือเฟือโดยโดยเฉพาะพลังงานแสงแดด
ไปกล้องนี้สีแดงขึ้นไหมสีแดงขึ้นไหมขึ้นครับ
ขวาอ๋อ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ
ออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเหรอ
นะคะ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งหน้าครั้งที่สองนะคะเราจะได้ วันนี้มาจากนะคะบางปะอินผักไห่เสนา นี่มีตัวน้อยๆด้วยคุณตุ้มค่ะ นี่คุณตุ้มบอกเนี่ยตัวน้อยๆมาเป็นแถวเลยอยู่กับบ้านนะคะออกกำลังกายอยู่นะคะนี่นะคะน้องๆน้อยๆมากันเต็มเลย อ้าวมี อ่าพิเศษ กันนะคะโดยท่านพันจ่าอากาศเอกปัญญาศักดิ์ทองอุ่นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านให้เกียรตินะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะคะมืออาชีพเป็นของอบจนะเนี่ยสตางค์นะคะคุณสตางค์ เนี่ยนี่คุณนี่ การกีฬากีฬาไทย